ตำบลบางสีทองตั้งอยู่ในอำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี มีพื้นที่ติดกับคลองบางกอกน้อย และลำคลองย่อยไหลผ่านทั่วตำบล ทำให้มีพันธุ์ไม้หลากหลายชนิดที่มีเอกลักษณ์ เช่น ต้นกรวย เป็นชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งที่พบได้ในเขตพื้นที่บางสีทอง จัดเป็นต้นไม้หายาก แต่พบได้ทั่วไปในเขตอำเภอบางกรวย จึงเป็นที่มาของชื่อบางกรวย นอกจากนี้ยังมีต้นอ้อยช้าง มะม่วงพราหมณ์ขายเฮีย กระท้อนทับทิม ขนุนสัมปะลอ ชมพู่สาแหรก ลิ้นจี่พันค่อม เป็นต้น บางสีทองจึงเป็นพื้นที่สีเขียวสำหรับจังหวัดนนทบุรี เมื่อประกอบกับตำบลบางสีทอง มีประวัติการตั้งถิ่นฐานของชุมชนเก่าแก่ คือ บ้านบางอ้อยช้าง สันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตำแหน่งที่ตั้งอยู่ริมคลองแม่น้ำอ้อม และเป็นแหล่งถิ่นฐานบ้านเรือนของชาวสวนมาแต่เดิม มีชุมชนเก่า ลำคลองเก่าแก่เป็นจำนวนมาก แยกจากคลองแม่น้ำอ้อมไปยังบริเวณท้องทุ่งรอบนอกทางทิศเหนือ และทิศตะวันตก ส่งผลให้พื้นที่ตำบลบางสีทอง เป็นพื้นที่ซึ่งมีความหลากหลายทางพันธุกรรมพืช และวัฒนธรรมท้องถิ่น เป็นต้นทุนทางสังคม ส่งผลให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดั้งเดิมสะดวกสบาย สามารถพึ่งพาทรัพยากรท้องถิ่นของตนเองในการดำรงชีวิต อย่างไรก็ตาม ปัจจุบัน ตำบลบางสีทองมีการเจริญเติบโตของความเป็นเมืองสูง เนื่องจากเป็นพื้นที่ซึ่งใกล้กับแหล่งธุรกิจและกรุงเทพมหานคร เมื่อประกอบกับการมีสภาพแวดล้อมที่ดี จึงมีผู้คนนิยมเข้ามาอาศัย ส่งผลให้เกิดหมู่บ้านจัดสรรเป็นจำนวนมาก เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจ และความสมบูรณ์ของสาธารณูปโภคพื้นฐาน ในทางตรงกันข้าม การเจริญเติบโตได้ส่งผลกระทบเชิงลบต่อทุนทางสังคม และความหลากหลายทางพันธุกรรมพืช ทำให้พื้นที่การปลูกพืชดั้งเดิมลดน้อยลง และประเพณีวัฒนธรรมเดิมหายไป เนื่องจากวิถีชีวิตเศรษฐกิจใหม่ทำให้มีความผูกพันกับทรัพยากรในพื้นที่ลดลง อีกทั้งพื้นที่จำนวนมากถูกแทนที่ด้วยโครงการหมู่บ้านจัดสรร ซึ่งก่อปริมาณน้ำเสียและขยะเพิ่มขึ้น เมื่อประกอบกับวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ในปี พ.ศ. 2554 มีน้ำท่วมขังในพื้นที่มากกว่า 3 เดือน ส่งผลให้พันธุ์พืชท้องถิ่นล้มตายและเสียหายเป็นจำนวนมาก พันธุ์พืชท้องถิ่นหายากก็อยู่ในสถานะใกล้สูญหาย โดยรวมสถานการณ์ต้นทุนทางสังคมของพื้นที่บางสีทอง จึงได้รับผลกระทบอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเร่งอนุรักษ์ เทศบาลตำบลบางสีทองมีความตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทุนทางสังคม และความหลากหลายทางพันธุกรรมพืช เพื่อให้เป็นมรดกแก่คนรุ่นหลัง จึงได้เข้าร่วมโครงการพันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2556 ซึ่งมีเป้าหมายที่จะอนุรักษ์ความหลากหลายทางพันธุกรรมพืช และวัฒนธรรมท้องถิ่นให้มีความยั่งยืน โดยเทศบาลได้พัฒนากลไกการทำงานแบบเครือข่ายผู้เกี่ยวข้อง เข้ามาร่วมเป็นกรรมการอนุรักษ์ ตลอดจนการเก็บรวบรวมข้อมูลความหลากหลายทางพันธุกรรมพืช และการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ เพื่อการรักษาดูแลทุนทางสังคมในพื้นที่ นอกจากนั้นเพื่อให้เกิดความยั่งยืน เทศบาลตำบลบางสีทอง จึงได้จัดตั้งศูนย์อนุรักษ์พันธุกรรมพืชขึ้น ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในหมู่ 2 วัดบางอ้อยช้าง วัตถุประสงค์ของงานอนุรักษ์พันธุกรรมพืช 1. รวบรวมและจัดเก็บข้อมูลทรัพยากรหลากหลายพันธุกรรมพืช และวัฒนธรรมท้องถิ่นให้มีความยั่งยืน 2. การอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรหลากหลายพันธุกรรมพืช และวัฒนธรรมท้องถิ่นให้มีความยั่งยืน 3. การให้ความรู้และจิตสำนึกให้กับประชาชน ในการฟื้นฟูทรัพยากรหลากหลายพันธุกรรมพืช และวัฒนธรรมท้องถิ่นให้มีความยั่งยืน 4. การส่งเสริมทุนความหลากหลายพันธุกรรมพืช และวัฒนธรรมท้องถิ่น สู่การสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ วัตถุประสงค์ทั้งหมดที่กล่าวมาดำเนินการเพื่อให้สอดคล้องกับหลักเกณฑ์สิ่งแวดล้อมยั่งยืน คือ ทรัพยากรธรรมชาติสมบูรณ์ ประชาชนมีวิถีชีวิตและการบริโภคที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พื้นที่สีเขียวเพียงพอ และภูมิทัศน์เมืองสวยงามเป็นระเบียบ สอดคล้องกับหลักเกณฑ์คนมีสุข คือ การสืบสานประเพณี วัฒนธรรม ภาษา และภูมิปัญญา ประชาชนมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม แนวทางการดำเนินงานอนุรักษ์พันธุกรรมพืชของเทศบาลตำบลบางสีทอง เทศบาลตำบลบางสีทองได้แต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่อทำงานแบบมีส่วนร่วมโดยประกอบด้วยตัวแทนของชุมชน ตัวแทนเทศบาล ตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตัวแทนเกษตรอำเภอ ท้องถิ่นอำเภอ ผู้อำนวยการโรงเรียนและภาคเอกชนในพื้นที่ มาร่วมกำหนดเป้าหมายและแผนการดำเนินงาน การแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบในการดำเนินกิจกรรมย่อย ประชุมติดตาม และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่สนใจได้รับทราบ โดยเทศบาลตำบลบางสีทอง ได้บรรจุกิจกรรมในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ในแผนพัฒนาท้องถิ่นของเทศบาลระยะ 5 ปี เพื่อจัดสรรงบประมาณและอุปกรณ์ต่างๆ มาสนับสนุน โดยมีกระบวนการทำงานหลักๆ ดังนี้ 1. กิจกรรมการเก็บรวบรวมข้อมูลความหลากหลายพันธุกรรมพืชและวัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งมี 9 มิติ ประกอบด้วย การเก็บข้อมูลท้องถิ่น การเก็บข้อมูลการประกอบอาชีพ การเก็บข้อมูลด้านกายภาพถิ่น การเก็บข้อมูลประวัติหมู่บ้าน การเก็บข้อมูลการใช้ประโยชน์ของพืชท้องถิ่น การเก็บข้อมูลการใช้ประโยชน์ของสัตว์ การเก็บข้อมูลการใช้ประโยชน์ด้านชีวภาพอื่น การเก็บข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่น และการเก็บข้อมูลแหล่งทรัพยากรและโบราณคดี โดยเทศบาลได้รับความอนุเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญคือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชยพล ธงชัยสุรัตน์กูล ซึ่งอาศัยในพื้นที่ชุมชน เป็นผู้รับผิดชอบในการจัดเก็บรวบรวมข้อมูล ทั้งประเภท ปริมาณ พิกัดที่ตั้งของพันธุ์พืช เพื่อเป็นฐานข้อมูลที่จะใช้ในการอนุรักษ์ 2. พัฒนาศูนย์อนุรักษ์พันธุกรรมพืช เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ แสดงความรู้ที่ได้จากการเก็บรวบรวมข้อมูลให้กับประชาชน โดยตั้งอยู่ใกล้วัดบางอ้อยช้าง เทศบาลตำบลบางสีทองเป็นผู้ออกแบบและสนับสนุนงบประมาณ นอกจากนั้นยังได้รับการสนับสนุนงบประมาณพัฒนาจากอำเภอบางกรวย และจังหวัดนนทบุรี เพื่อจัดสร้างอาคารและจัดซื้ออุปกรณ์การจัดแสดงความรู้ 3. พัฒนาพิพิธภัณฑ์มรดกทางวัฒนธรรมวัดบางอ้อยช้าง เพื่อแสดงภูมิปัญญาและมรดกทางวัฒนธรรม เช่น เครื่องใช้ชีวิตประจำวัน ตู้ลายรดน้ำ ตำราทางพระพุทธศาสนา ตำรายา เบี้ยโบราณ ภูมิปัญญาด้านสถาปัตยกรรมที่สำคัญของพื้นที่บางสีทองและจังหวัดนนทบุรี ริเริ่มโดยท่านเจ้าอาวาสและผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 โดยทำการประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนในพื้นที่และใกล้เคียง เพื่อรวบรวมมรดกทางวัฒนธรรม จากนั้นได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยศิลปากร ให้คำแนะนำในการจัดการพิพิธภัณฑ์ และกิจกรรมการอนุรักษ์ 4. การให้ความรู้กับประชาชนเกี่ยวกับความหลากหลายด้านพันธุกรรมพืช เพื่อการอนุรักษ์ และฟื้นฟู และการปลูกขยายพันธุ์พืช เทศบาลตำบลบางสีทองจัดอบรมประชาชนในพื้นที่ถึงความสำคัญของการอนุรักษ์พันธุ์พืช การรวบรวม การขยายพันธุ์ และการรักษาพันธุ์พืชท้องถิ่น เพื่อร่วมกันขยายพันธุ์ 5. การพัฒนาทุนความหลากหลายพันธุกรรมพืชและวัฒนธรรมท้องถิ่น สู่การท่องเที่ยวชุมชนการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ เพื่อเป็นการสร้างฐานของการอนุรักษ์ที่ยั่งยืน คือประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์จากการอนุรักษ์ โดยเทศบาลตำบลบางสีทอง ได้ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ในการวางแผนและออกแบบแนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชน โดยมีทุนทางสังคมเป็นฐาน ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการจัดทำร่างเส้นทางการท่องเที่ยวชุมชน เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้พิจารณา ปรับปรุงให้สอดคล้องกับบริบทชุมชน ผลการดำเนินงานการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช กิจกรรมการเก็บรวบรวมข้อมูลความหลากหลายทางพันธุกรรมพืชและวัฒนธรรมท้องถิ่น ทำให้เทศบาลมีฐานข้อมูลดาต้าเบสพันธุกรรมพืช สามารถระบุประเภท จำนวน และพิกัดของต้นไม้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการวางแผนและการจัดการอนุรักษ์อย่างมีทิศทาง พัฒนาศูนย์อนุรักษ์พันธุกรรมพืช ทำให้ปัจจุบันเทศบาลมีแหล่งเรียนรู้ให้บริการแก่ประชาชน นักเรียน และผู้สนใจ เข้าศึกษาเกี่ยวกับความหลากหลายพันธุกรรมพืชท้องถิ่น มีสื่อ มีสถานที่สาธิตการขยายพันธุ์พืช พัฒนาพิพิธภัณฑ์มรดกทางวัฒนธรรมวัดบางอ้อยช้าง ทำให้เป็นแหล่งรวบรวมมรดกท้องถิ่น ไม่เพียงแต่ของในพื้นที่ แต่รวมถึงของจังหวัดนนทบุรี ที่มีความสมบูรณ์ มีการจัดประเภท และการให้ความรู้อย่างเป็นระบบ สามารถให้บริการกับผู้สนใจได้ การให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับความหลากหลายด้านพันธุกรรมพืช ทำให้ประชาชนมีความตื่นตัว และตระหนักถึงความสำคัญของพันธุกรรมพืช มีส่วนร่วมในการปลูกและรักษาพืชท้องถิ่นอย่างถูกต้อง รวมถึงขยายพันธุ์พืช